ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ
พยากรณ์อากาศวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งเป็นบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประเทศไทยตอนบนมีลมแรงดังนั้น การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันจะน้อยลง พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้อากาศจะเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร ขอให้ทุกท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ทางด้านล่างของคลิปอยู่ฝั่งขวามือ ตัวหนังสือเขียนว่าติดตามตัวสีแดงนะครับ ให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ